คุณหมอสวัสดีค่
สวัสดีค่ะทัพ
สวัสดีค่ะ
ะ
ทีมสวัสดี
สวัสดี
มาแล
ค่ะน้องเบน้ค่
ค่ะ
ว
ะ
วันนี้อยากจะมาปรึกษาคุณหมอค่ะ อยากจะกระชับสัดส่วนให้ตัวเล็กเหมือนคุณหมอ
อ๋อ
อืมคือพี่เบนน่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
เออเออ อืมใช่แอบเห็นแหละ
หลังๆใช่
อืม
แอบเห็นแขนนิดนึงก็ตรงนี้นะคะจะมีเครื่องตัวใหม่นะคะชื่อว่าตัว
นี่นี่ไง
Evolve นะคะตัวนี้มันจะช่วยทั้งกระชับผิวสลายไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้นะคะมันมีอยู่สามหัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับน้องน้องเบนเลยว่าแบบไม่มีเวลาคือแบบไม่มีเวลาที่จะต้องไปออกกำลังกายก็มานอนอยู่แล้วก็นั่งทำงานไปด้วยแล้วก็เหมือนกับได้ออกกำลังกายไปในตัว
ค่ะ ค่ะ นานไหมคะคุณหมอเวลา
ขึ้นอยู่กับจุดที่เราจะทำนะคะใช้เวลาเนี่ยอยู่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่งชั่วโมงต่อ
อืม
หนึ่ง ส่วนนะคะโดยที่แต่ละส่วนเนี่ยเราจะเลือกทำว่าเอ๊ะอย่างเช่นหน้าท้องเราอยากมีร่อง สิบเอ็ด
อ่
ค่ะ
อ่าเราก็ทำกระชับผิวคู่กับสร้างกล้าม
า ต้องมีแล้วล่ะมาก
ใช่คือมันเหมาะสำหรับแบบเฮ้ยเราไม่มีเวลาไปออกกำลังแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องทำงานบางทีบางทีนะอ่านทำงานทางคอมพิวเตอร์ทางมือถือเรานั่งทำไปแล้วเราเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัวถามว่ามันจะอยู่ได้นานไหมเนี่ยจริงๆก็คงต้องซ้ำเหมือนกับ
ค่ะค่ะ ค่ะ เหมือนเราออกกำลังกาย
ใช่ค่ะใช่แต่มันอาจจะไม่ต้องทุกวันมันจะอาจจะประมาณสักอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะขึ้นกับเคส
มันมันช่วยแบบสลายไขมันอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะมันจะมีหัวทั้งหมดอยู่สามหัว
อ่ะ
หัวตัวแรกเนี่ยก็คือจะช่วยสลายไขมันเลยนะคะก็คือมันจะเป็น fat killer เลยคือปล่อยคลื่นพลังเข้าไปทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยมันแตก
ค่ะ อืม
คือทำให้ผิวที่มันหนังที่มันยืดยืดเนี่ยมันหดกระชับขึ้นนะคะอีกหัวหนึ่งส่วนอีกหัวหนึ่งเนี่ยปล่อยคลื่นเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันหดตัวเหมือนกับเวลาเราออกกำลังกายเป็นการสร้างกล้ามค่ะ
ค่ะ
เจ็บไหมคะคุณหมอ
ไม่เจ็บนะคะนอนชิลกันขึ้นกับหัวที่เราใช้อย่างถ้าเป็นหัวที่กระชับผิวเนี่ยอุ่นๆสบายเลยหลับไปเลยอ่ะ
สบายเลย โอเค
คุณหมอทัพทิมก็อยากแบบว่าสลายไขมันอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ต้องลองละต้องลองละ
แต่ว่าคือมันทำไม่สามารถทำพร้อมกันสองคนได้ไง ต้องทำทีละคน
ใช
หนู่เสียสละให้พี่เบนก่อนเดี๋ยวทิมนัดกับคุณหมอมานอกรอบ
ไม่ถ้าพิมพ์มาบ่อยแล้วไงพี่อ่ะ พี่ต้องมาพี่ต้อง
ใช่
เออ
เดี๋ยวที่มานอกรอบนะคะคุณหมอ
ใช่ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่ตอนแรกพี่ว่าพี่จะสนใจตรงนี้เดี๋ยวพี่ถ้าล่องสิบเอ็ดได้ดิหืม หืม
ต้องมาแล้วล่ะ
เออ ต้องโดนค่ะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ไปเลยไหมพี่เบน
ไปค่ะ พร้อมค่ะ
ไปค่ะพร้อมค่ะ
ค่ะ
พร้อมค่ะ